พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจอกันในหัวข้อที่บอกว่า สอง วิที่จะทำให้คนลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองนะคะ วิที่หนึ่งก็คือวิกฤตค่ะ ทุกคนนะคะ ถ้าใครเจอวิกฤตแล้วนะคะ ทุกคนต้องอยากลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ลุกขึ้นมาสู้นะคะ อย่างเช่น บ้านจะโดนยึดแล้ว รถจะโดนยึดแล้ว แล้วก็เกิดวิกฤตในชีวิตแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนต้องลุกขึ้นมาสู้ ทุกคนต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองนะคะ ถ้าไม่สู้ก็ตายใช่ไหมคะ ไม่มีมนุษย์คนไหนที่ปล่อยให้ตัวเอง ตายได้แบบไม่ต้องไม่ทำอะไรอะค่ะ ทุกคนต้องลุกขึ้นมาสู้นะคะ แล้วก็วิที่สองก็คือวิสัยทัศน์ค่ะ วิสัยทัศน์ก็คือการมองเห็นค่ะ เขามองเห็นโอกาส เขามองเห็นว่ามันเป็นไปได้ เขาถึงลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ลุกขึ้นมาทำ เพราะว่าเขาเห็นโอกาสแล้วว่ามันเป็นไปได้ มันต้อง มันต้องสำเร็จ มันต้องอ่าร่ำรวยอย่างเงี้ยค่ะ เขาถึงลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาถึงรู้ว่าสิ่งนี้แหละที่จะทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นนะคะ เขาก็เลยลุกขึ้นมาทำค่ะ นี่แหละค่ะ ก็คือเป็นสองวิที่จะทำให้คนลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะ ลองใครที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองนะคะ อย่าให้รอถึงวิกฤตนะคะ เราถึงจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้ทุกคนมีวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลนะคะ มองให้ขาดว่าอะไรที่จะสามารถทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ให้รีบลุกขึ้นมาทำนะคะ โอกาสมันมาถึงแล้วให้รีบคว้าไว้นะคะ อย่าปล่อยให้มันหลุดลอยไปเนาะ เพราะว่าถ้ามันผ่านไปแล้วมันผ่านไปเลยนะคะ มันไม่ย้อนกลับมานะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังเจอโอกาสดีๆ ใครที่กำลังเจอธุรกิจดีๆ ให้รีบทำให้รีบคว้าไว้นะคะ แล้วถ้าใครอยากสนใจ มีรายได้เสริม อยากหาช่องทางในการสร้างรายได้นะคะ สามารถทักมาหาเจี๊ยบได้เลย หรือว่าจะทักหาคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับพี่ๆนะคะ ทาง indeem ของเรามี mindset ดีๆ แล้วก็มีวิธีการใช้ชีวิตดีๆ แบบนี้ให้พี่ๆทุกๆวันเลยนะคะ แล้วก็ indeem ของเรานะคะ เป็นโปรเจกต์ที่ช่วยเหลือผู้คนให้ปลดหนี้ปลดสินมาแล้วมากมายนะคะ คนที่มีวิสัยทัศน์เข้ามาในธุรกิจ indeem ก็มากมาย คนที่มีวิกฤตเข้ามาในธุรกิจ indeem ก็มากมายเช่นกันค่ะ แต่ทุกคน ก็ไม่ได้บอกว่าสำเร็จทุกคนนะคะ มันอยู่ที่ตัวเอง มันอยู่ที่ตัวเราด้วย ใครที่อยากจะสำเร็จมันต้องสู้ มันต้องไม่ถอย มันต้องไม่ท้อค่ะ ทุกอย่างนะคะ ไม่มีอะไรง่ายบนโลกใบนี้ ทุกอย่างมันอยู่ที่การเรียนรู้ ทุกอย่างมันอยู่ที่การลงมือทำ มันอยู่ที่ตัวของเราเองด้วยนะคะ อยากจะสำเร็จ อยากจะร่ำรวยนะคะ ต้องรีบศึกษา ต้องรีบลงมือทำ แล้วก็ทำให้สม่ำเสมอ อย่าย่อท้อนะคะ วันนี้ความสำเร็จมันอยู่ไม่ไกลหรอกค่ะ ถ้าเราทำสักอย่าง เรามีใจสู้สักอย่างนะคะ วันนี้ออกมาเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ แล้วก็ ฝากไว้นะคะ ใครที่ยังกำลังมองหารายได้เสริม กำลังมองหาธุรกิจออนไลน์อยู่ ทักมาหาเรานะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ สวัสดีค่ะ